เดี๋ยวแม่ลูกก็แต่งตัวให้กันนะคะ เมื่อกี้กำไลทองเขาหาลูกอีกสองคนเขาไม่เจอค่ะ เขาเดินร้องเรียกหา มีสองหนุ่มนี่ออกมายังหาอีกสองคนไม่เจอ แต่งตัวให้สองหนุ่มนี่ก่อนนะ เดี๋ยวแม่ค่อยตามหาใหม่ น่าจะนอนอยู่หลังโซฟาค่ะ สองคนนั้น เป็นแม่ที่น่ารักมากเลยลูก หืม ดูสิเนี่ย แม้แต่เวลาลูกแม่เอา ยาบำรุงให้ลูกเขากินนะคะ พอเขาเห็นลูกเขากิน เขาก็จะไปคอยเลียปากลูกเขา ว่ามันเลอะเทอะ ทำอะไรลูก หืม ทำอะไรเนี่ยลูก อืม น่ารักจังเลย ทำไมเป็นแม่ที่น่ารักแบบนี้ลูก ฮะ ดูสิเนี่ย กอดลูกแต่งตัว ใครเห็นใครก็รักนะเนี่ยนะลูกนะ เอฟ ซี เห็นแล้วใจละลายตามเลย ถ้ากอดแต่งตัวให้ลูกเนี่ย น่าประทับใจมากลูก อืม เอามือยันหน้าแม่ไว้ บอกเมื่อไหร่แม่จะแต่งให้หนู เอฟ ซี อบดูภาพเอานะคะ อะไรมันจะช่างน่ารักขนาดนี้ ลูกแต่งให้แม่มั่ง ด้วยรักและผูกพันจริงๆ แม่ลูก แม่ไม่รู้นะคะว่าแมวบ้านอื่น เอ่อ เวลาที่เขาแสดงออกกับลูกเขาเป็นอย่างนี้ไหม แต่แม่เห็นแม่กำไลทองแสดงกับลูกทุกวันทุกวันแบบนี้ เห็นและประทับใจมากเลยค่ะ ถ้าเขาไม่เห็นลูกเขาเขาก็จะวิ่งหาวิ่งไปวิ่งมาค่ะ เมื่อกี้แม่แต่งตัวให้ลูกสุดประทับใจ ตอนนี้เราเรามาดูลูกแต่งตัวให้แม่บ้างนะคะ ลูกน้อยขอแสดงความรักกับแม่บ้าง ขอแต่งตัวให้แม่บ้างนะแม่ แม่นอนอยู่เฉยๆนะ แม่นอนอยู่เฉยๆแล้วหนูแต่งตัวให้ เวลาที่เขากินอาหาร ถ้าลูกเขากิน แม่จะแยกอาหารให้ของลูกและของแม่ค่ะ แล้วพอลูกเขากินของเขาเสร็จเขาจะมาแย่งของแม่กิน ถ้าลูกเขามากินด้วยเขาก็จะหยุดกิน เขาก็จะไม่กิน เขาจะเสียสละให้ลูกเขากิน ดูเด็กน้อยนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อยแต่งตัวไปแต่งตัวมาหลับแล้วค่ะ หลับไปแล้วหนึ่ง อีกหนึ่งยังดูดนมแม่ แต่ไม่ใช่ดูดนมแม่นะคะ ส่วนมากเขาจะดูดจักระแล้แม่ค่ะ ดูดตรงช่วงจักระแล้ของแม่นะ ทองแท่ง ทองแท้ อีกคนนึงกอด กอดพี่หลับเฉยเลยค่ะ เด็กเนาะเด็ก ท่าทางจะ อยู่แบบนี้อีกนานค่ะ แม่ฝากความประทับใจไว้ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รักและเมตตาแม่กำไลทองแล้วก็ลูกน้อย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆหน่อยนะคะ <coughs> ฝากดูโฆษณาให้เด็กๆหน่อยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ